อ่ะดูข้อนี้ อ่ะดู ดู ข้อนี้ก็ให้ฟังก์ชันมากี่ฟังก์ชัน ให้ฟังก์ชันเดียวกี่สูตร สามสูตรเนาะใช้สูตรบนเมื่อน้อยกว่าลบหนึ่งใช้สูตรกลางเมื่ออยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งใช้สูตรล่างเมื่อมากกว่าหนึ่ง a b เป็นจำนวนจริงเขาบอกว่า f เป็นไง f ต่อเนื่องทุกจำนวนจริง x แสดงว่าตรงนี้ต่อเนื่องไหม ตรงนี้ต่อเนื่องไหม อินทิเกรต fx หน่อยตั้งแต่ไหน ลบสองถึง สองเธอดูนี้ เธออินทิเกรตลบสองถึงสองฟังก์ชันแยกตรงไหน ตรงลบหนึ่งตรงหนึ่งอยู่ระหว่างนี้ไหม อยู่ไหม อยู่แสดงว่าเอาฟัง แสดงว่า อินทิเกรตลบสองถึงสองแต่ฟังก์ชันเธอแยกกันสามส่วนแบบนี้ งั้นแยกอินทิเกรตให้กูหน่อยได้ไหม เป็นอะไร เป็นลบสองอ่ะดูนี่ดูนี่ เธออยากได้ลบสองถึงอะไรนะ ถึงสองแต่ฟังก์ชันแยกตรงไหน ลบหนึ่งกับหนึ่งถูกไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันดับแรกอินทิเกรตลบสองถึงอะไรก่อน ลบสองถึงลบหนึ่งใช้ฟังก์ชันไหน ใช่ไหม ต่อมาอินทิเกรตลบหนึ่งถึง ถึงหนึ่งใช้ฟังก์ชันไหน ต่อมาอินทิเกรตหนึ่งถึง สองใช้ฟังก์ชันไหน อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นเขียนแยกหน่อยเดี๋ยวผมจะอินทิเกรต ลบสอง ถึงลบหนึ่งของ fx by dx แล้วผมจะบวกกับอินทิเกรตลบหนึ่งถึง ถึงอะไรคะ ถึงหนึ่ง fx by dx แล้วผมจะอินทิเกรตหนึ่งถึงสอง fx by dx เขียนมาแค่นี้นะ ได้แล้ว ศูนย์จุดห้า คะแนน
ครูมีข้อเขียนไหม
ไม่มี
เราได้ศูนย์จุดห้าได้ไง
อะไรนะถ้าเป็นข้อเขียนไง
แต่เราไม่มีข้อเขียนไง
ใช่ อ่ะ จะอินทิเกรตได้อยู่แล้วติดใคร ติด A กับ B เป็นเธอทำไง มันต่อเนื่องนี่ ใช่ไหมแสดงว่า เอาตรงลบหนึ่งก่อนได้ไหมคะ ลิมิต x เข้าสู่ลบหนึ่งของ x ลบหนึ่งทางซ้ายของ x กำลังสาม ต้องเท่ากับลิมิต x เข้าสู่ลบหนึ่ง ทาง ขวาทางขวานี่ใช้ใคร ax บวก b งงไหม นราวิทย์ ไปดูเทปเก่า เรื่องลิมิตความต่อเนื่อง
มีด้วยเหรอครู
ไม่มี ก็เนี่ยนักเรียนดูดิ น้อยกว่าหนึ่งใช้อันนี้มากกว่าเอ้ยน้อยกว่าลบหนึ่งใช้อันนี้มากกว่าลบหนึ่งใช้อันนี้ถูกไหม แล้วมันต่อเนื่องกันตรงลบหนึ่งงั้นลบหนึ่งทางซ้ายกับลบหนึ่งทางขวาทำไมกัน เท่ากันแต่ใช้กันคนละ ฟังก์ชันนะอ่ะแทนลบหนึ่งได้อะไร ลบหนึ่งกำลังสามเท่ากับ a คูณลบหนึ่งบวก b ก็คือลบหนึ่งเท่ากับอะไร ลบ a บวก b เป็นสมการแรก ใช่ไหมอันนี้อยู่ในเรื่องกับความต่อเนื่องด้วยนะออกนะ เฮ้ย
ดาดาพูดพอใจ
นักเรียนพูดเพราะๆสิลูก
วันนุษย์อะไรเนี่ย
อะไร <laughs> ต่อนะ ต่อมานักเรียนตั้งสมการอะไรอีกอ่ะพูดให้ครูชื่นใจ
สองกับสาม
หนึ่งกับตรงนี้ใช่ปะ ลิมิต x เข้าสู่หนึ่งทางไหน
ขวา
ซ้ายใช้อันนี้ถูกไหม ลิมิต x เข้าสู่หนึ่งทางซ้ายของ ax บวก b ต้องเท่ากับลิมิต x เข้าสู่หนึ่งทางขวาของ
สาม x กำลังสองบวกสอง
เออ แทนใครลูก แทนหนึ่งก็ได้ a บวก b เท่ากับ สามบวกสอง ได้อะไร
ได้ห้า
a บวก b เท่ากับห้านี่สมการที่สอง เอาหนึ่งกับสองมาทำไมกัน เอามาบวกกันเก่งมาก สมการหนึ่งบวกสมการสอง ได้อะไร บวกกันอ้าวครูมันบวกกันไม่ได้นี่ ดูอย่างนี้ พอบวกกันใครตัดกัน A เหลืออะไร สอง บี นะใครใครดินสอเนาะเท่ากับอะไร สี่ B เดียว B สองแล้วถ้า B เลขสอง บวก A ได้ห้า A เป็นเลขอะไร
สาม
เออ โอ้ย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  อืม เป็นอะไร ปวดหลังเนาะครูช่วยไหม ทำไม นัทนายไม่พาเพื่อนไปเล่นหลัง ไม่ใช่ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นอีกอินทิเกรตลบหนึ่งถึงลบสองเอ้ยลบสองถึงลบหนึ่งนี้ใช้ฟังก์ชันไหนคะ ฟังก์ชันแรกเนาะ ก็อินทิเกรตใครไม่ติด ab อินทิเกรตลบสองถึงลบหนึ่ง x กำลังสาม by dx บวกกับ อินทิเกรตลบหนึ่งถึงหนึ่งใช้ฟังก์ชันไหน ฟังก์ชันที่สองติดใคร a b a คือ a สาม b สองก็กลายเป็น สาม x บวกสอง dx บวกกับอินทิเกรตหนึ่งถึงสอง fx คือ สาม x กำลังสองบวกสองอันนี้เรียน get ไหมเนี่ย get ไหม get นะ อ่ะ โอ ต่อนะ อานาราวิท อินทิเกรตให้ครูตัวนี้ได้อะไรตัวแรก
X กำลังสี่ส่วนสี่
x กำลังสี่ส่วนสี่ไม่ต้องบวก c นะฮะแทน x ตั้งแต่ไหน ลบสองถึงลบหนึ่ง ใช่ไหม บวกกับ ชาดา
ครับ
ตัวนี้อินทิเกรตได้อะไรคะ
สาม x กำลังสองส่วนสอง บวกสอง x ครับ
อืมแทน x ตั้งแต่ ลบหนึ่งถึงหนึ่ง ตัวสุดท้าย สาม x กำลังสามส่วนสามก็คือ x กำลังสาม ครูตัดเลยนะเร็วมากนะ บวก สอง x แทนค่า x ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสอง โอเคไหม คิดเลข ตัวแรกได้อะไร แทนลบหนึ่งก่อนหรือแทนลบสองก่อน
ลบหนึ่งก่อน
แทนลบหนึ่งก่อนได้ หนึ่งส่วนสี่ ลบ
สี่ครับ
เท่าไหร่นะ
สี่
สี่เนาะ เนี่ยแรก บวกกับ ใหญ่ๆหน่อยนะ แทนหนึ่งได้อะไรอันแรก สามส่วนสองบวกสองลบกับใคร สามส่วนสองลบสอง ถูกไหม บวกกับ แปดบวกสี่ ลบ หนึ่งบวกสอง นี่ อย่าถอนหายใจ ตัวแรกได้อะไรอ่ะ ลบ
สิบห้าส่วนสี่
ลบสิบห้าส่วนสี่ ตัวที่สอง สามส่วนสองสามส่วนสอง ได้อะไร
ศูนย์
สี่
ได้สี่ครับได้สี่
ตัวที่สาม สิบสองลบสาม
เก้า
เก้า ลบสิบห้าส่วนสี่บวกสิบสาม ห้าสิบลายเร็ว
สามเจ็ดส่วนสี่
เท่าไหร่นะ
สามเจ็ดส่วนสี่
สามเจ็ดส่วนสี่ ใช่ไหม ได้ลบสิบห้าบวก ห้าสิบสองทั้งหมดส่วนสี่ได้ สามเจ็ดส่วนสี่ ประมาณนี้ก็คือต้องแยก integrate เนาะ
เอ๊ะจบแล้ว
ข้อเดียว
อันนี้ครูข้อเดียว
เนี่ยอีกข้อเดียวข้อแปดได้ไหม
เออได้
ข้อเดียวจริงข้อเดียวจริง
นะครับผมไม่รู้ครับ
นัดอะไรอุตส่าห์มาแล้วเรียนหน่อย อ่ะ ข้อสุดท้ายนี่ไม่ได้ยากมากเลยนะฮะนักเรียนดูเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า f diff diff x ได้ศูนย์ f ศูนย์ ยี่สิบสาม f หนึ่ง ร้อยสามถามหา integrate fx ทำไง
integrate f diff diff
integrate f อะไร integrate f diff diff เหรอ ทำไงอ่ะ
integrate เป็น f diff x แล้วก็ integrate เป็น f x
เฮ้ยเฮ้ย ถูกแล้ว
integrate สองชั้น
ใช่อ่ะ integrate รอบแรก f diff diff เท่าไหร่นะ
เปิดศูนย์
integrate f diff diff x by dx ก็คือ integrate ศูนย์ by dx นี่ได้อะไร
ศูนย์
ได้ได้ได้ c
โอ้ชอบ
ใช่ไหมเรา diff c ได้ศูนย์ถูกไหม เหลือ f อะไร f diff x แล้วก็ integrate ใครต่อ
สี่
integrate f diff dx ได้อะไร cx บวก d ได้ไหม บวก c สองก็ได้อะ งั้นข้างบนเป็น c อะไร c หนึ่ง
ซีเล็ก
c ใหญ่ ถ้า c สอง s สิบสอง o หกเนี่ยอะไร
เอ่อกด
น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
เออ รู้ต่อเร็วรู้ต่อ ต่อต่อต่อ
แล้วนี่ใครเลย
F X
fx เท่ากับ c หนึ่ง x บวก c สอง ติดกี่ตัวแปร
สอง
สองตัวแปร ทำไงดี
สมการ
แทนไหม แทนอะไรลูก
ศูนย์
แทนศูนย์ได้ ยี่สิบสาม อ่ะ f ศูนย์ได้ c หนึ่งคูณศูนย์บวก c สองได้ ยี่สิบสาม c สองเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
แสดงว่าจริงๆแล้ว fx คือ c หนึ่ง x บวก ยี่สิบสาม ติดใคร
ติดสี่หนึ่ง
ติด c หนึ่งทำไง แทนหนึ่งได้ นักเรียนฉลาดนะเนี่ย
ร้อยสาม C หนึ่งบวกยี่สิบสาม
x หนึ่งเนาะบวกยี่สิบสามได้เท่าไหร่คะ ร้อยสามฉะนั้น c หนึ่งเท่าไหร่
แปดสิบ
เฮ้ย เป็นอะไร fx เต็มเต็มชาดา
แปดสิบเอ็กบวกยี่สิบสาม
แล้วบอกไม่รู้
ฮะ
เออ แล้วบ่นทำไมนี่ทำได้
ไม่ได้ผมก็ตอบตามครู
ตอบตามครูอะไรกูยังไม่ตอบเลย อ่ะ แล้วทำไงพูด อินอะไร
เบอร์
อินทิเกรตใคร นี่
วา
แปดสิบ x บวก ยี่สิบสาม by dx ตั้งแต่ไหน
หนึ่งศูนย์
อ่ะ อินทิเกรตได้ แปดสิบ x
เก้าสอง
พูดิตได้เท่าไหร่ อินทิเกรต แปดสิบ x
แปดสิบเอ็ดกำลังสองส่วนสองเป็นสี่สิบเอ็ดกำลังสองส่วนสาม
ส่วนสามได้ยังไงวะ
ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
เฮ้ยมึงเงียบเลยอ่ะ
แคปชั่นไม่รู้
แคปหมูได้นะ แคปหมูแคปหมี
เฮ้ย เดี๋ยวมาเข้าเกม หมูเต็มเกม
อิสวานห้ามบู
นี่ เดี๋ยวคลิปโดนแบน
บ้านบ้าน
เดี๋ยวคลิปโดนแบน
ไม่โดนไม่โดนครู
ได้เท่าไหร่
ครูเปิดไม่สร้างรายได้
อะไรนะ
เปิดไม่ได้ เฮ้ยเปิดไม่ได้
ครบติดอิสระ
เอ้ยแทนแทนแทน แทนหนึ่งได้อะไร
หกสิบสาม
สี่สิบบวก
ต่อคนสาม
เอ้ย ลบศูนย์
ศูนย์สาม
จบแล้ว
<laughs> ได้ยัง
ได้แล้วครับ
อ่า โอเค